เราเห็น3วันนะในการอภิปรายเนี่ยที่ผมบอกว่าชกไม่เต็มหมัด
ครับ
ชกไม่เต็มหมัดนะแต่เราเห็นว่าฝ่ายค้านเนี่ยได้ตั้งฉายางบประมาณรัฐบาลไว้หลากหลายรูปแบบมี4ฉายาที่เราเอามาดูนะ
มีอะไรบ้างครับ
ผู้นำฝ่ายค้านนะครับคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเนี่ยบอกว่า เป็นงบเบี้ยหัวแตกสเปะสปะรัฐบาลแบ่งกันกินแบ่งกันใช้
นี่ใช่วาทกรรมของคุณชัยธวัฒน์นะ
ส่วนคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์อดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าเป็นงบฉบับเป็ดง่อย
ครับ
เป็ดอะไรเป็นเป็ดโพซิชั่นบอก
<laughs> ไม่ใช่เป็ดง่อย
เป็ดโพซิชั่นไม่ง่อย กินไม่ได้เป็ดง่อยนี่กินไม่ได้นะว่าแต่เขาอีเหนาทำหมด
นะครับ ว่าแต่เขาอีหนอตำรวจก็คือว่าจะไม่กู้ก็กู้แหละตอนนั้นคือรัฐบาลเน้นแต่กู้ใช่ไหมก็กู้
ครับ ขณะที่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเงาว่าไงครับ
งบกระตุ้นเศรษฐกิจทิพย์ก็คือว่าคุณไหมศิริกัญญาบอกว่ารัฐบาลนะบอกตลอดว่าเศรษฐกิจกำลังวิกฤต
ครับ
แต่พอดูโครงสร้างงบประมาณแล้วเนี่ย
ไม่วิกฤต
ไม่มี วางรูปแบบการเหมือนไม่กระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะเลยเป็นกระตุ้น
ขณะที่พรรคที่มีงูเห่าฮะ
<laughs> สามขาดสามเกินหนึ่งพอได้ <laughs> อันนี้ถือว่าไม่ปลายนะอันนี้
ครับ
นี่คือแน่นอนครับทางการเมืองต้องบอกว่าเรื่องวาทกรรมเนี่ยมันย่อมใช้เพราะทุกครั้งธรรมดามากธรรมดามากเพียงแต่ว่าประชาชนผู้เสพสื่อต่างๆต้องเท่าทัน
ธรรมดา เพื่อเขาต้องสร้างวาทกรรมเพื่อให้คนจำได้
ใช่ไหม
ในสิ่งที่อภิปรายแต่
และ
บอกว่าไฮไลท์นอกจากเรื่องงบที่คนไม่นั่นฮะไฮไลท์ที่คืออภิปรายงบไม่มีประท้วงเลย
โอ้
แต่มาประท้วงกันพอมีกระทบชั้น 14 คือคุณทักษิณ
คือการงบครั้งนี้เขาบอกว่ามีองครักษ์พิทักษ์นายกบ้างองครักษ์พิทักษ์งบประมาณองครักษ์พิทักษ์รัฐบาลมาแต่โดยรวมแล้วก็ดูราบรื่น
ครับ ดูว่า เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับว่าตกลงพิทักษ์นายกหรือพิทักษ์ชั้น 14นะ
ใช่ไหม
เพราะในการอภิปรายที่ประท้วงกันหนักสุดนะมี2ช่วง
ครับ
มีการประท้วงกันประท้วงสเปะสปะบ้างประท้วงกันนู่นนี่บ้างคือช่วงของคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะ
ใช่
ตอนคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์พูดถึงงบกรมราชทัณฑ์
เพราะพูดถึง 3-4 ข้อและพูดถึงงบกรมราชทัณฑ์
ครับ
แต่ยังไม่ทันเอ่ยชื่อเลยแต่คนนั้นขึ้นประท้วงทันที
ประท้วงเลยครูมานิตสังพุ่มที่บอกว่าประท้วงไม่เข้าประเด็นนะ
ใช่
เราเคยบอกและประธานชี้ว่าไม่เข้าประเด็น
ครับ
ขณะที่สสหญิงของพรรคประชาธิปัตย์นะฮะจากตรังคุณสุนัชชาโรจน์พิพิธนะฮะเนี่ย
อ๋อ นี่
โรจน์สถาธรพิพิธเนี่ยเป็นดาวรุ่งดวงใหม่เลย
ครับ ของประชาธิปัตย์เกิดไหม
เกิดเลย อภิปรายเยอะนะฮะแล้วก็บอกว่าไอ้เนี่ยนะตอนนี้พรรคไทยรักไทยที่มีนายใหญ่ชินอยู่เบื้องหลังนะ
โอ้นี่
แล้วก็พูดถึงเรื่องชั้น
พูด
14 ด้วยนะ
คือพูดแบบนี้ย่อมมีคนประท้วงเนี่ย
นักใช้คำว่านักโทษเทวดา นะก็เลยแทนที่คนอื่นจะประท้วงก่อนนะ
<laughs> ครับ
ประธานเนี่ยที่ทำหน้าที่ประธานรองประธาน นะที่ทำหน้าที่เป็นคุณเชื้อเมืองพานนะฮะ
ใช่ครับ
ก็บอกว่าก็คุณวิเชษฐ์เชื้อเมืองพานก็ประท้วงเอ้ยคุณขออนุญาตหรือยังเรื่องสไลด์อ่ะ ทำให้คุณรังสิมันต์โรมก็ออกมาตอบโต้เลยว่าถ้าประธานไม่เป็นกลาง
ใช่ต้องถือว่าเรื่องอื่นอย่างที่พี่ช้างพูดอะคือราบเรียบมาตลอดแต่พอพาดพิงชื่อของคุณทักษิณเนี่ย
ครับ ยังไม่ชื่อเลยนะ
ยังไม่มีชื่อเลยนะ
เขาบอกว่า ชั้น14หรือนักโทษเทวดา
โอ้ขึ้นเลย
ยังไม่มีชื่อนะ
มาพรึบเลย
ไปดูบรรยากาศช่วงของสองช่วงนี้กันดีกว่าครับ
รัฐบาลในฐานะผู้ใช้งบประมาณปี 66 และกำลังของบปี 67 อีก 6,620 ล้านบาท ได้บริหารโครงการตามวัตถุประสงค์โปร่งใสไม่เลือกปฏิบัติกับผู้ต้องขังทั้ง 280,000 คนหรือยังเพราะมีข้อเคลือบแคลงเกิดขึ้นในสังคมปล่อยให้นักโทษบางคนเข้าคุกทิพย์มาแล้วกว่า120 วันแต่ยังไม่เคยติดคุกจริงแม้แต่วันเดียว
ผมขอประท้วงท่านประธานนะผมนั่งฟังมาตั้งแต่เบื้องต้น ผมไม่คิดว่า ท่านอดีตรัฐมนตรีจะลุกขึ้นอภิปรายที่ด้วยซ้ำงบประมาณ เพราะว่าท่านล้มเหลวมาตลอดเลยครับคือเรื่องที่กำลังคุยเนี่ยมันเป็นเรื่อง นอกประเด็นแล้วกำลังลากออกไปนอกประเด็น ก็สไตล์เก่าๆเหมือนเดิมครับ
ท่านประธานครับ
ผมรู้ว่าที่กำลังจะพูดถึงคนชื่อทักษิณชินวัตร
ดิฉันคิดว่ารูปเมื่อสักครู่ที่ท่านนายกรัฐมนตรีสวมใส่เสื้อสีแดงปาร์ตี้อยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลไม่มีอะไรน่าจะเสียหายนะคะแล้วก็ไม่มีอะไรที่น่าอายค่ะเพราะการเป็นนักโทษเทวดาอยู่ชั้น 14 เป็นเรื่องที่น่าอายกว่าเยอะค่ะ
ท่านประธานครับประท้วงฮะประท้วงตามข้อ
เชิญครับ
69 จริงๆเราอภิปรายงบประมาณเราก็อยากให้อยู่ในเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นเลยประเด็นที่เอารูปขึ้นมาพร้อมกันและเสียดสีว่าท่านนายกเนี่ยไปงานสังสรรค์แทนที่จะไปดูปัญหาภาคใต้มันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้เกี่ยวกันไม่ใช่ว่าท่านนายกเลือกที่จะไปงานแทนที่จะไปดูแลพี่น้องภาคใต้นี่ประเด็นหนึ่งครับประเด็นที่สองก็คือบอกว่าเทวดาจากที่อื่นซึ่งมันก็ไม่ได้มีเกี่ยวอะไรกับงบประมาณเลย
อ๋อสนุกสนุกช่วงนี้นะ
ครับ สนุกช่วงไฮไลท์คือช่วงที่
พาดพิง
ไปแตะนักโทษ
<laughs> พาดพิงตรงนี้นะ
พาดพิงตรงนี้
โอ้โห
ปรากฏว่าเขาไม่ได้ปกป้องไม่ได้เป็นอะไรองค์พิทักษ์นายกเลยนะ องครักษ์พิทักษ์ชั้น14
ไม่เขาอาจจะมองว่าครั้งนี้นายกโดนไม่หนักโดนไม่หนักนะนอกจากในสภามีอภิปรายงบกระทบคุณทักษิณแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ข้างนอกเองเนี่ยท่านนี้นะอาวุโสทางการเมืองคุณชวนหลีกภัยเนี่ยไม่ได้อภิปรายนะ
ก็ไม่ใช้เวทีสภาในการอภิปราย
แต่ใช้เวทีนอกสภาในการตั้งคำถามกระทู้
คือจริงๆแล้วเป็นระเบียบของสภาด้วยนะสามารถทำได้
ระเบียบสภาเลย คือคุณชวนเนี่ยโอมาทางนี้ ถือว่าเหนือความเหนือเมฆไหม
คือเขาผมคิดว่าเขาคุยกันแล้วนะเพราะสุดท้ายเขาใช้ไอ้ตัววันสัญลักษณ์
ใช่ไหม
วันครบรอบ 20 ปีเหตุการณ์ปล้นปืนที่ภาคใต้
ใช่ไหม
ถามคำถามเกี่ยวกับเรื่อง 20 ปีปล้นปืนภาคใต้ถามเมื่อวันที่ 4 มกราคมปี 2566 ย้อน
ใช่
67 ย้อนไป20
ใช่
ปี
20 ปีวันที่
4 มกราคมปี 47
ตอนนั้น47แทนที่จะอภิปรายเรื่องของครบรอบ20 ปีเรื่องไฟใต้เรื่องงบกรมนเนี่ยในสภาก็พูดเยอะ
ครับ
แต่อดีตนายกชวนเลือกที่จะ
ถามเลย 1 ปืนหามาครบไหมยัง2เอาไปทำอะไร
ถามเลย 5 ข้อ เอาทำไมบาดเจ็บอาวุธที่ยังไม่ได้คืนมีข้อมูลหรือไม่ว่าอยู่ณที่ใดติดตามเอาคืนมาด้วยหรือไม่
ครับ และคนที่เสียชีวิตบาดเจ็บเนี่ยมาจากปืนที่ปล้นเท่าไหร่ รู้ไหม
เหตุการณ์ดังกล่าวเป็นการปล้นครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การปล้นนอกภาวะสงคราม
ครับ
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้มีวิธีการยังไงบ้างจะป้องกันยังไงไม่ให้เกิดแบบนี้ขึ้นอีกและที่สำคัญให้ตอบยังไง
คือถามให้ตอบในราชกิจจาเพราะว่าถ้าถามกระทู้สดตอบในสภา ถ้าถามกระทู้แห้งนี่เขาเรียกกระทู้แห้ง
ใช่ไหม ว่าแบบนี้ผมว่าน่าสนใจนะต่อไปคือมันมีบันทึกลงราชกิจจาเลยนะ
เพราะ ลงในราชกิจจาเลยแล้วทุกคนสามารถเปิดเผยได้
เป็น โอ้นี่
นอกจากคุณชวนหลีกภัยเนี่ยที่พูดเรื่องไฟใต้ผ่านกระทู้แห้งนะก็เรียกกระทู้แห้งเนี่ยยังมีคุณราชิตสุขพุ่มนะสส นครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยอันนี้สาย
อดีต
5 คนเนี่ยนะ
สายห้าเดี๋ยวครับเดี๋ยวก่อนประชาธิปัตย์มี25นะฮะ สายใหญ่ที่สัมพันธ์กับหัวหน้าพรรคเฉลิมชัย
20
20สายเสียงข้างน้อยที่สัมพันธ์กับท่านนายกชวนท่านจุลินทร์ท่านอะไรเนี่ย5มีใครบ้างลอง
ครับ ห้าก็มี1คุณชวนหลีกภัย2คุณบัญญัติบรรทัดฐาน3 คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ 4คุณราชิตสุขพุ่มนี่แหละ 5ก็คุณ
3 4 5 คุณสรรเพชร
สรรเพชรบุญญามณี
5 คน
5 คน
ท่านอดีตผู้ว่าราชิตเนี่ยอยู่สายเสียงข้างน้อยในประชาธิปัตย์ก็ออกมาพูดถึงปัญหาภาคใต้นะ
ครับ ปัญหาไฟใต้
ปัญหาภาคใต้นะแสดงว่าเขาใน5 คนเนี่ยเขาตีระนาด
เขาคุยกัน
ดนตรีแนวเดียวกันไหม
ใช่ใช่ใช่แนวเดียวกันนะครับอีกคนหนึ่งของเสียงข้างน้อยของประชาธิปัตย์เนี่ยคุณสรรเพชรบุญญามณีก็พูดถึงเรื่องที่ขยายต่อจากที่คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์พูดคืองบกลาง
เอานี่เสียงข้างน้อยด้วย อันนี้ไง คุณจุรินทร์พูดถึงงบกลางนะ
งบกลางว่าเป็นการเพิ่มงบกลางเหมือนตีแบงค์เช็คอีกเพิ่มอีก16,000 ล้านเพิ่มเป็นจาก
ใช่ไหม
500,000 กว่าล้านเนี่ยเป็น 600,000 ล้าน
เพราะคุณจุรินทร์พยายามแบบ ทำหัวเชื้อไว้งบกลางต้องโปร่งใส สุจริตใช่ไหมเพราะเหมือนแบงค์เช็คใช่ไหม
นะ
เขียนแบบไอ้เช็คแล้วใส่ตัวเลขเท่าไหร่ก็ได้
เพราะเสียงข้างน้อยมีบทบาทมากในการเอาจริงเอาจังในการอภิปรายกระทุ้งรัฐบาลแปลว่าฉันไม่ยอมร่วมสังฆกรรมกับรัฐบาล
คุณ ใช่ไหมแบบนั้นใช่ไหม
ปรากฏว่าคนก็ตั้งคำถามว่าไอ้เสียงข้างมากในประชาธิปัตย์เนี่ยตกลงอภิปรายแบบแตะมือเพื่อขอเข้าร่วมหรือเปล่า
ไปดูเสียงข้างมากในประชาธิปัตย์ตัวแทนหนึ่งคนแล้วกันคุณจะ
เขาบอกว่าเขาเป็นฝ่ายค้าน 100% ไม่ใช่ฝ่ายคอรอเสียบ
โอเค เอาประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้าน 100% จะเห็นได้จากการอภิปรายเห็นได้ไหมเห็นได้ไหม
ก็เห็นแล้วว่ามันชัด ว่ามีสองฝาก
มีสองฝาก
สำหรับผมนะผมเห็นว่าประชาธิปัตย์ทำหน้าที่3วันนี้มีสองฝาก
จะเห็นได้จากการอภิปรายทำหน้าที่ฝ่ายค้านมีจุดยืนเป็นฝ่ายค้านตรวจสอบรัฐบาลเต็มที่
ยัง
นี่คุณชัยชนะเดชเดโชแบบออกมายืนยันออกมาแถลงเลยนะ
ครับ อันนี้เป็น
เป็นรองหัวหน้าพรรค
และเป็นรองหัวหน้าพรรคแต่ขณะที่หัวหน้าพรรคซึ่งไม่ได้อยู่ในสภานะ
แต่ให้สัมภาษณ์
ไม่ได้เป็นสสให้สัมภาษณ์พอใจ
พอใจกับการอภิปรายร่างงบประมาณ67นะของประชาธิปัตย์ทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างเต็มที่สสของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยอภิปรายได้ครบถ้วนสมบูรณ์สร้างสรรค์
อืม
สมบูรณ์ครบถ้วนสมบูรณ์สร้างสรรค์
อืม
มุ่งชี้ให้เห็นจุดที่รัฐบาลจัดสรรงบประมาณที่ไม่ถูกต้อง
อ้าวสุดท้ายเนี่ย
ก็ถูกนะ
พี่วีให้คะแนนใครในฝ่ายไหน
ฝ่ายไหน
ของประชาธิปัตย์
ก็คือระดับคุณจุรินทร์ก็โอเคอยู่คุณจุรินทร์ถือว่าเหมาะเลยนะในการที่จะเป็นฝ่ายค้าน